อ๋อถือว่าน้ำลงเนาะ บรรยากาศแม่น้ำสงคราม โอ้พี่วะ โอ้ วันนี้มี มีคนหาปลา <laughs> ตึกสะดุ้งตึกสะดุ้งเอาโยกโยกโยก <laughs> โอ้ยปลาได้นิดเดียวเราว่ะ เอาเอาเดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆอย่าเฝ้ายกเด้อ เออน้ำลงเราลงเราว่าหัน นี่คือแม่น้ำสงครามยกแล้วยกแล้ว เออ โอ้ วิจักตัว อ้าวเทื่อมานเทื่อบ่มานแล้วเนาะ เอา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  วิธีคนลุ่มน้ำสงคราม มีทั้งเรือหาปลามีทั้งสะดุ้ง เรือกระโบมีเราอะ โอเคครับผม นี่คือวิถีชีวิตคนลุ่มน้ำสงครามเด้สะพาน สะพานสะพาน